สวัสดีค่ะ นี่ก็คือต้น วอเตอร์เกรสนะคะ เราปลูกเอาไว้ในโอ่งที่เราเจาะรูนะคะ เราเจาะรูไม่ให้น้ำขัง สวยงามมากเลย ต้นวอเตอร์เกรสนี่ก็ชอบน้ำนะคะ ชอบน้ำ ชอบปุ๋ยคอก ใส่ปุ๋ยขี้วัว เอามาผัดน้ำมันหอย เอามาลวกกินกับน้ำพริก หรือจะกินสดๆ ก็อร่อย เราชอบมาก เป็นพืชที่ เป็นผักที่ปลูกง่ายนะ ปลูกง่ายสุดๆ แค่เด็ดยอดเอาไปเสียบไว้มันก็เกิดแล้วนะคะ ถ้าเราไม่กินเราก็ตัดยอดทิ้งได้ ตัดทิ้ง ตัดทิ้ง เด็ดทิ้ง เด็ดทิ้ง มันก็จะเกิดขึ้นมาอีก ถ้าเราอยากปลูก เราก็เด็ดยอดมันไปปักชำกับดินเอาไว้ แล้วมันก็จะเกิดขึ้นมา แตกยอดงาม งามเร็วมากเลยค่ะ วอเตอร์เกรสมันจะมีใบสีเขียวนี่นะคะ ใบสีเขียวแล้วก็ใบสีออกม่วงๆแดงๆ มันมีสองแบบ ใบม่วงๆนี่จะงามเร็ว นี่ก็มีต้นกะเพราด้วย แล้วก็มีต้นแตง แตงกวาก็เกิดขึ้น นี่ก็มีต้นมะเขือเทศเกิดขึ้นด้วย ต้นมะเขือเทศ มันก็เกิดแซมกันขึ้นมา แล้วก็มีใบกะเพรา ใบกะเพราก็แซม ใบกะเพรานี่ถ้าเราอยากให้มันแตกยอดเราก็เด็ดยอดมันทิ้ง แล้วมันก็แตกขึ้นมาอีกเรื่อยๆ ถ้าเราไม่กินเราก็เด็ดทิ้ง นี่งามมากเลยนะคะ วอเตอร์เกรส สวยงาม อันนี้ก็เป็นต้นโหระพานะ อันนี้โหระพา แล้วก็ใบแมงลัก ใบแมงลัก ถ้าเราไม่กินเราก็เด็ดยอดทิ้ง เด็ดยอดทิ้งแล้วมันก็จะเกิดขึ้นมาอีก มันก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเป็นทรงพุ่ม ที่มันจะเป็นทรงพุ่มเกิดขึ้นมาเยอะกว่าเดิม นี่ก็เป็นพริก นี่พริก เป็นเชื้อรานี่นะ ตอนนี้หน้าฝนมันก็เป็นเชื้อรา แล้วก็เด็ดทิ้ง เด็ดพริก เด็ดลูกทิ้ง มันเป็นเชื้อรา หน้าฝนนี่พริกชอบเป็นเชื้อรา เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยานะ เป็นธรรมชาติ ปลูกไว้ตามธรรมชาติ ปลูกไว้แค่กินนะ ไม่ได้ปลูกขาย เพราะเราไม่ได้ฉีดยา แล้วก็มีต้นนี่ ถั่วอะไร ถั่วแฮนะ ไทยอีสานเรียกถั่วแฮ ถั่วแฮเอาไว้กินกับส้มตำ ยังไม่มีลูก อันนี้ก็เป็นต้นหมากกระทกรก หมากกระทกรก มันก็เลื้อยขึ้นต้นกล้วย นี่ เราก็มาดู อันนี้ต้นหาง ไอ้ต้นดอกหางกระรอก มันไม่ค่อยสวย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยมันนะ อันนี้ก็เป็นถั่วฝักยาว แล้วก็ปลูกเอาไว้ แล้วมันก็เลื้อยขึ้นตามท่อ เราทำค้างมัน แล้วท่อมันตรง แต่ก่อนนี้เป็นเล้าไก่นะ ใช้ท่อ PVC ทำเล้าไก่ ตอนนี้เอาไก่ออกไปแล้ว ก็มาปลูกผักแทน นี่ก็เป็นวอเตอร์เกรสที่มันเป็นสีแดง สีแดงออกม่วงๆ ใบมันนะ เราไม่กินเราก็ตัดทิ้ง ตัดยอดทิ้ง แล้วมันก็จะเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นดอกไม้ ดอกไม้ก็กำลังจะเป็นดอกตุ่มๆ มันยังไม่บานนะ เดี๋ยวถ้าบานแล้วก็จะสวยมากเลย เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะ นี่เป็นตุ่มๆ ดอกตุ่มๆ เล็กๆ ถ้ามันบานแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ก็จะปลูกแซมไว้ watercress ปลูกแซมไว้ดูอะไรนี่ก็ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งนะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้อันเนี้ย ดอกสีม่วงสวยมากเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้บาน ยังไม่บานนะคะกำลังเป็นดอกตุมๆ ถ้าบานแล้วจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ว่าชอบมากเลยดอกเนี้ยมันสวย สวยเป็นดอกสีม่วง อันนี้ก็เป็นเดฟนะ เดฟเมลอน เดฟ watermelon เดฟแตงโมอ่ะ นี่ก็เป็นต้นกามปูสีม่วงสวย โอเค